สามครั้งนี้นุ้งนนมาแบบชัดๆ ตรงๆ ปังๆ ไปเลย
ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยไปด้วยอยู่ตอนนี้
ดูหน้าพี่เสื้อลายสก๊อตสิ เขาคือตัวแทนหมู่บ้าน อินมาก
ถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอน
เมื่อมีคนถามถึงความสัมพันธ์กับแอปทักษอรก็ยืดอกรับ อย่าไปคาดหวังกับพวกเขา แค่ support กันในทุกๆวันมันก็มีความสุขแล้ว
Baby, you are my light.
โดยความสัมพันธ์ก็พัฒนามาตั้งแต่ถ่ายซีรีส์จบคุยกันมาเรื่อยๆ ยิ่งได้คุยก็ยิ่งรู้สึกชอบพี่เขามากขึ้นทุกวัน
จริงๆหลังจากซีเอ่อซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ส่วนความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงๆเป็นก่อนงานคุณพ่อพี่เขาได้ไม่นาน ที่นนท์ลุยจีบหมดหน้าตาก็มีแอบหวั่นๆกลัวได้กลิ่นแห้วบ้าง แต่นุ้งนนท์ก็พยายามในแบบของเรา ใช้ความจริงใจเต็มร้อยเข้าสู้ แพ้ทางความ take care และใส่ใจคนอื่นของพี่แอฟ มองว่าเรื่องต่างวัยไม่ใช่เรื่องผิด อยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันมากกว่า และขอไฮไลท์โตๆเขินบิดตัวม้วนกับประโยคนี้ของนุ้งนนกุลที่บอกว่าเป็นคนเดียวที่คุยอยู่
ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับ
แม้เราสองคนจะยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟน เพราะเราให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆ แต่ไม่ต้องห่วงหากวันไหนที่ใช้คำว่าแฟนขึ้นมา ระยะเวลาจากแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอน ทำเอาพี่นักข่าวถึงกับถามว่านนท์มองการไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก นนท์ก็บอกว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวพี่เขาไม่รอ
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนเราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
โดยการจีบแม่แอฟครั้งนี้นนท์ก็ต้องผ่านด่านของน้องปีใหม่ก่อน ซึ่งน้องปีใหม่ก็น่ารักเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว แถมยังไฟเขียวอนุญาตให้แม่มีรักใหม่ เข้าทางพี่นนท์เลย เรียกได้ว่าหลังจากที่พายเรือจิ้นกันมาพักใหญ่ในที่สุดก็ถึงเส้นชัย happy กันทั่วหน้า
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
งานนี้ชาวเน็ตก็พากันเข้ามาแสดงความยินดีกับน้องนนท์และพี่แอฟอย่างมากมาย นี่แหละคงจะเป็นนิยามความรักของแม่แอฟที่เปรียบดังก้อนสไมลี่หน้ายิ้มเพราะรอยยิ้มของนนท์มันช่างดีต่อใจจริงๆค่ะ
สสมมุติว่าก้อนความรักของแอลมันเป็นรูปยิ้มเป็นรูป smiley เมื่อก่อน ตอนนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้น